ตัวนี้คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ไอถ้าถ้ารุ่นย่อยมันก็จะเป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง มันจะเรียกว่า Blue Miami แต่เนี่ยอย่างอันนี้ก็ชุดแต่ง Tech Art หมดเลย แต่ว่าล้อล้อเดิมๆ ผมขับได้ประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด อะไรเงี้ย สวัสดีครับ อยู่กับ iamactive แล้ว วันนี้แอคเปลี่ยนแนวเลย เรามีรถที่ในฝันที่เราอยากได้ เราก็ทำได้แล้ว เราก็จะมาอวดนิดนึง แต่ว่าเราจะรีวิวแบบบ้านๆนะครับ เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนละกัน ไม่ได้เกี่ยวมามาอวดอะไรหรอก ตัวนี้แอคซื้อมาเนี่ยก็เป็นมือสองเหมือนกัน ตัวนี้คือ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S ไอถ้าถ้ารุ่นย่อยมันก็จะเป็น เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง นี่อันนี้ได้มาเป็นปี สองพันสิบเจ็ด สีฟ้าเลย จริงๆมันมันจะเรียกว่า Blue Miami แปลกเนาะรถรถเหี้ยอะไรวะ เปลี่ยนสีแล้วก็ราคาเพิ่มไปกี่แสนก็ไม่รู้ นี่คือคือคนซื้อรถเนี่ยเราก็แบบอ่ะเราไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรมากมายหรอกแต่ถ้าจะไปแบบเครื่องเท่าไหร่อะไรยังไงอ่ะแนะนำไปช่องรถ <laughs> จริงๆอ่ะรถในฝันมันมีอยู่เยอะต้องพูดกับเด็กๆไม่มีตังค์พอทำได้ถึงจุดหนึ่งที่แบบเออพอจะพอจะผ่อนได้แล้ว <laughs> เออเราก็แบบเออเอาสักครั้งแต่มันก็จะมี condition หลายๆอย่างที่แบบเรื่องตัวแปรครอบครัวจะต้องบรรทุกใครไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เลือกหลายเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ยเราไหวเท่าเท่านี้อะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นพ่อค้าใช่ไหมเราก็เอาอันที่แบบเรารู้สึกสบายใจซื้อแล้วเราคิดว่าจะอีกกี่ปีจะขายเราคิดอย่างนั้นคือครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยต้องหัวโตสักครั้งคุณผู้ชมคือใครจะมองว่าขี้อวดโดยทุกคนอ่ะมันจะมีความอยากอวดวันนี้ฉันใส่กางเกงใหม่วันนี้ฉันใส่อะไรใหม่เงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแต่ว่าเราถึงจุดหนึ่งที่แบบเออเราเราพอได้แล้วก็จะประมาณนี้อันนี้แอคได้มาก็ล้อก็เดิมๆเลยไม่ได้มีอะไรมากก็เขาก็ทำมาเป็นชุดแต่ง Tech Art เอาเป็นภาษาบ้านๆก็คือเหมือนเป็นสำนักแต่งของ Porsche อะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนพวกไอ้พวก ที อาร์ ดี Sport อะไรอย่างเงี้ยถ้าบ้านๆก็คือเป็นชุดแต่งของมันเขาใส่มาให้แล้วแล้วก็ไฟเฮียนี่ก็เลี้ยวได้ด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ก็เลี้ยวเออเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปไม่ก็เลี้ยวตามอะไรเงี้ยเออเขาว่างั้นนะแต่ก็ไม่เคยแบบจอดรถแล้วเลี้ยวแล้วลงมาดูนะเพราะว่าก็อันตรายอ่ะเออก็รู้แค่ว่าเขาบอกว่าไฟแม่งเลี้ยวได้คือไฟหรี่มันจะมีไฟสี่จุดอ่ะที่เราแต่ก่อนเราเห็นรถรถเหี้ยอะไรว่ามีสี่จุดนะเออไอ้เหี้ยนี่แหละ <laughs> รถนี่แหละแล้วก็ฝากระโปรงหน้าเครื่องไม่มีตอนแรกตกใจนะเดี๋ยวถ้าเปิดเลยได้ไหมเปิดเลยนะ ตอนแรกก็เฮ้ยปกติรถทั่วไปมันเครื่องเปิดจะดูหม้อน้องหม้อน้ำใช่ไหมเปิดมาเฮ้ยเครื่องกูอยู่เครื่องกูอยู่ไหน มันเป็นช่องเก็บของเนี่ยไม่มีไอ้เหี้ยอะไรเลยเนี่ยข้างหน้าก็งงเหมือนกันแล้วก็แบบไอ้เราก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งได้ Super Car คันแรกใช่ไหมเราก็แบบงงอ๋อเครื่องเขาบอกเครื่องมันอยู่ข้างหลังแล้วเก็บของไหนก็เก็บของหน้าเออมันก็แปลกดีนะแล้ว Porsche เป็นอย่างนี้เกือบทุกรุ่นเลยนะเออเครื่องมุดหลังหมดเลย อันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเขาเขาทำชุดแต่งมาแล้วเขาก็อันเนี้ยก็ทำหูมาใหม่เป็นหูแบบมีรูเงี้ยหุบก็ไม่ได้นะชนก็หักอย่างเดียวคือปกติก็คิดว่าแบบมันอีดเนาะไม่ไม่มีปุ่มมา อะไรอันเนี้ยอย่างอันนี้ก็ชุดแต่ง Tech Art หมดเลยแต่ว่าล้อล้อเดิมๆแต่ว่าไม่ไม่ได้อยากแต่งอะไรมากเราไม่ใช่คนเล่นรถอะไรมากมายแต่ว่าอยากได้รถแรงอยากได้รถในฝันสวยๆเงี้ยก็เออสักคันหนึ่งล้อเดิมๆก็ดีแล้วคืออย่างอย่างไอ้เบรกนี่ก็เป็นเบรกเบรกเดิมของมันแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่แบบแรงกว่านี้ โฟร์ เอส หรืออะไรเงี้ย โฟร์ เอส คือขับสี่ล้ออันเนี้ยผมขับแค่สองล้อมันก็จะเป็นเบรกเซรามิกสีเหลืองอะไรเงี้ยบ้านๆก็คือเหมือนเบรกดีกว่าอ่ะผมรู้แค่เนี้ย แม่งเบรกดีกว่านะแต่ว่าขับนี้ก็เบรกดีก็เบรกได้เออขับไปก็ต้องเบรกอะนี่ก็อันนี้ก็เหมือนกันข้างล่างก็ Tech Art หมดเลยคืออันเนี้ยอันนี้อันนี้เครื่องอันเนี้ยพัดลมอันนี้เขาบอกว่าเขาทำมาล้อกับตัวรถอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะมันจะมีไฟคาดเหมือนโรโบคอปอ่ะถ้าถ้าเคยเห็นใช่ไหมแต่จริงอันเนี้ยมันจะเขียนว่า Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จริงๆอ่ะมันก็น่าจะมี S ด้วยก็คือเหมือนกับเอาบ้านๆนะมันก็อาจจะแรงน้อยกว่า วี เอส S ก็จะแรงกว่าแต่ว่าคันเนี้ยไม่ได้ติด S มาแค่นั้นเองเออรถถ่อมตัวท่อท่อท่อนี่ present มากไม่ได้ทำมาเขาทำมาให้ <laughs> ดังชิบหาย <laughs> ต้องต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเท่าที่เท่าที่เคยรู้มาก็คือไอ้ไอ้ค่าย Porsche เนี่ยเวลาสั่งรถอ่ะมันก็จะสั่งได้ทุกอย่างเช่นจะเอาอันนี้เพิ่มเสียตังค์เท่าไหร่อย่างของแอก็คือแบบได้มาคือประตูก็คือแบบใช้มือกดอ่ะบางคนรถไอ้รถล็อกก็คือแบบว่ากดเอาอ่ะแต่ว่าบางคนจะเป็น keyless เหมือนกับมือจับปุ๊บกึ๊กอะไรเงี้ยแล้วเปิดเองใช่คือแบบเหมือนกับว่าเป็นล็อกรถอัตโนมัติอะไรเงี้ยเราไม่มีเรา manual แต่ว่าประเด็นก็คือมันสามารถเปิดหลังคาเนี่ยจากรีโมทได้เลยโชว์โชว์เปิดเปิดประทุนเนาะจะค้างไหมต้องกดแน่นๆหน่อย เฮ้ย ลุ้นแล้วลุ้นแล้ว อันนี้ไงมี Carrera S เนี่ยใครอยากดูก็ต้องเอา S มาอยู่เนี่ย แม่งมาเขียนตรงเนี้ย อ่ะ <laughs> มือมือมันหลุดหลุดมือไปหน่อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะไม่ได้ขายรถไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ตั้งชื่อว่าดัมโบ้น้องดัมโบ้ถ้ากดไม่ได้อะกูจะไปกดจากในรถแล้วนะ
ต้องไหว้พระ
โอเค กดจากนั้นแล้วกัน
โอเค
เธอสวิตช์มันอาจจะนี่นิดนึงนะ เดี๋ยวเอาให้มันเหมือนเหมือนเท่ๆเลยนะต้องปิดกระจกก่อน ที่เลือกคันนี้เลยนี่ให้มาดูตรงนี้เลยเนี่ยตัวพอร์ตเนี่ยโลโก้ดูมาสามคันคันไหนไม่มีไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมมันหัวโตไม่ได้เดี๋ยวเวลาถ่ายหน้ารถเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวคนไม่รู้ว่านั่งพอร์ตเออเราหัวโตทั้งทีเราก็
เดี๋ยวเวลาเซลฟี่ในรถ
เอาซะหน่อยเราก็อยากจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้อะไรเงี้ย อันนี้เลยไอ้พวกอะไรเนี่ยมันก็จะมีเกียร์กดกดลงกดลดเกียร์กับเพิ่มเกียร์ตรงนี้ก็จะเหมือนพวกรถทั่วไปอันนี้จะคล้ายๆพวกเบนซ์ บี เอ็ม อ่ะก็คือแบบไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายสตาร์ทรถก่อน
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ
โอเคไม่มาก
ไม่มากไม่มากมาปุ่มนี้ก่อนแล้วกันอันเนี้ยที่แม่งเป็นเป็นแท่งเนี่ยอันเนี้ยคือปรับปรับกั้นโช้คคือหมายถึงว่ารถจะแข็งหรือจะนิ่มอ่ะก็คือกดอันนี้
อ่า
ถ้ากดก็คือแข็งก็คือแบบคงคงจะแบบอย่างเงี้ยขับไปได้อย่างเงี้ยคือแต่ว่ามันน่าจะเกาะถนนดีอันนี้อย่าไปกดมันมันคือไอ้กันสไลด์อ่ะกันลื่นอ่ะกันล้อฟรีอ่ะคือถ้ากดก็คือ off ก็คือรถมึงหมุนเลยแหละเรามาฝั่งนี้มันจะเป็นรูปตูดรถเดี๋ยวถ้าถ้ากดเนี่ยนี่ จะไปขึ้นข้างหลังแต่ถ้าไม่กด
อ๋อ
ขับเกินหนึ่งร้อยมันจะขึ้นเองไอ้นี่อันนี้เลยอีสองตาเนี่ยท่อก็คือทำท่อมาเนี่ยกดแล้วเสียงมันจะเบาถ้าถ้ากดให้มันแดงก็คือสำหรับ
อ๋อ จะดังหน่อย
โชว์ท่อส่วนอันนี้ก็คือแบบรถรถสมัยใหม่มันจะมีทุกอันคือพวก start stop auto อ่ะหยุดแล้วก็ดับแต่ว่าหลายๆคนนะบอกว่าแนะนำให้กดไว้ตลอดอย่าให้มันดับเองคือใครบอกว่าดับเองแล้วมันประหยัดน้ำมันคืออ่าประหยัดน้ำมันโอเครักโลกโอเคแต่เดี๋ยวหัวทงหัวเทียนกูพังไม่คุ้มกันคือคือก็ระดับหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่แบบถ้าถ้าคนรักรถอ่ะก็อย่าไปกด
อยากกดดีกว่า
มันเลย ก็คือกดให้มันอย่าดับอ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมเครื่องเสียงแอร์อันนี้ชอบมากเอ้ยกดไปปุ๊บมันจะเป็นที่วางแก้วน้ำแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ปุ๊บสมมตินี่แก้วใส่ไปแล้วก็แก้วมันก็จะนิ่ง
ให้มันแน่นอ่า
ใช่แล้วก็รำคาญนี่ก็กดปิดไปเสน่ห์ของของ Porsche ก็คือมันจะเอาหน้าปัดรอบไปอยู่ตรงกลางไม่ให้รู้ว่าเราขับเร็วเท่าไหร่ <laughs> เออไอเกณฑ์ความเร็วมันจะอยู่ทางนี้อยู่ทางซ้ายกับกับมีเนี่ยศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะไปบอกข้างล่างแต่ไอ้ข้างหน้ามันจะให้เราดูรอบเราจะดูแบบอืมอืมอืมอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์ได้อันนี้ก็เหมือนเดิมมันก็แต่ ลดเสียงเพิ่มเสียงไอ้นี่อันนี้อันนี้คือโหมดสปอร์ตศูนย์เนี่ยคือโหมดธรรมดาพอโหมดสปอร์ตอ่ะ มันจะแรงกว่าเดิม
อ๋อ
แล้วเสียงเสียงรถอ่ะคือเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ขับแรงที่สุด เคยลองหรือยังคะอันนี้
ผมขับได้ประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยคือคือถ้าขับรถอื่นสองร้อยกว่าอาจจะรู้สึกเร็วถ้าขับอันเนี้ยสองร้อยมันดู ดูกลางๆอ่ะความรู้สึกเร็วตอนที่รู้สึกว่ารถมั่งเร็วอ่ะเคยอยู่ที่ประมาณสองร้อยขึ้นไปเฮ้ยรถเริ่มเร็วเหมือนแอคคิดว่านะสมรรถนะกับช่วงล่างอะไรเงี้ยมันดี
อ่า
เออพวกช่วงล่างสมรรถนะมันดีมันทำให้เรารู้สึกว่ารถมันไม่ได้เร็วขนาดนั้น
อ่า
อันนี้คือทีเด็ดเลยหน้าหนาวเปิดหลังคาใช่ไหมครับมันจะมีอันนี้เนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหมปุ่มลับเนี่ยพอกดปุ๊บมันจะเขียนเนี่ย heat steering wheel on ก็คือพวงมาลัยอุ่นก็คือโบกไปลุยหิมะมืออุ่นแต่ก็เคยแบบเผลอๆแบบเราไม่รู้ไงมันเป็นปุ่มลับอ่ะกดกดไปแบบโอ้ยลวกโอ้ยร้อนร้อนนี่ก็เป็น option แบบบ้านๆ
สามสิ่งที่ชอบมากๆเลยในรถคันนี้
อันดับแรกเลยมันเร็วเร็วในที่นี้เขาเรียกว่าแรงเลยกะเรียกว่าแรง
อ่าแรงแรง
แรงอันนี้คือเราไม่ได้ขับแบบต้องเร็วมากแต่ว่ามันได้ดั่งใจเท้าเราเช่นอยากจะแซงอยากจะมุดมันปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดมันเอาอยู่อันนี้คือหนึ่งที่ชอบ
อ่า แรง
สองชอบความหัวโตความหัวโตก็คือแบบมันอวดได้อะ
อ๋อ
เอ้ยภูมิใจอ่ะก็เราไหวเท่านี้เราก็โอเคเราก็อวดได้ในเท่านี้ก็โอเคพอใจแล้วสามเปิดหลังคาได้คือคือถามว่าทำไมไม่ไม่เลือกรุ่นธรรมดาก็เพราะว่าถ้าแบบว่าอยากอันนี้ก็ปิดหลังคาได้ได้ feel หนึ่งแต่เสียงมันจะเข้ามานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
อ่า ก็พอใจแล้ว อ่า สามสิ่งที่ไม่ชอบที่พอได้มาแล้วรถ
สามสิ่งที่ไม่ชอบลุกลุกได้ไหมเมื่อยแล้วเออเออ
ได้ได้ได้
สามสิ่งที่ไม่ชอบเลยอันดับแรกราคาแพงจริงว่ะไม่ชอบเลยราคา ถามว่าแพงไหมเราก็ใจสลายเหมือนกันแบบแต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เนี่ยอย่าต้องแบบ
หัวโตนิดนึง
หัวโตสอง everyday use เนี่ยใช้ทุกวันน่ะได้ไม่ได้มันขับ อย่างเงี้ยยิงนั่งไว้นี่น้ำสั่นอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ใช้ทุกวันนะ
ทุกวัน <laughs>
ข้อที่สามก็คือมันใส่ของน้อยไปหน่อยอะถ้าเป็นคันอื่นมันก็ไม่สามารถที่จะแรงแล้วก็นั่งอย่างนี้ได้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายเด็กน้อยอะนั่งได้มันอาจจะแบบด้วยความสูงอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำไว้สำหรับให้นั่งโดยเฉพาะหรอกแอกมองว่ามันทำไว้สำหรับเหมือนกับอ่ากูไม่มีที่เก็บของกูเก็บข้างหน้ามึงมาเก็บข้างหลังละกันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าก็อาจจะแบบติดนิดนึงเออข้อเสียมันนิดนึงอันแนะนำก่อนเลยอันดับแรกทำทำตามฝันให้ได้บางคนทำอะไรในสิ่งที่ชอบแล้วมันอาจจะไม่รุ่งบางทีทำในสิ่งที่ไม่ชอบแล้วมันรุ่งก็ได้นะก็ฝืนทำก็ได้นะได้ตังค์ก็ฝืนวัตถุนิยมแอคพูดในแนวชีวิตจริงแล้วกันทำได้มันก็ดีอะไรเงี้ยบางทีสิ่งที่ชอบมันค่อยไปทำตอนหลังตอนที่เรามีหลายๆอย่างแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอันไหนที่เราพอที่จะแบ่งเป็นความสุขเราได้เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะเออก็ไม่รู้ว่าไฟแดงหน้ากูจะชนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำไปเถอะครั้งหนึ่งแล้วอย่างที่บอกซื้อมือสองมาก็ขายไงเงินไม่ได้หนีไปไหนไงถูกไหมอย่างอันเนี้ยเงินเก้าอย่างเงี้ยมันก็อาจจะจมอยู่ในนี้แต่ตอนขายมันก็อ่ะตีโง่ๆแปดอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปได้อะไรเงี้ยส่วนมากของหัวโตจะเป็นประมาณนี้จะขายมือสองได้อันไหนที่แบบมันหัวโตได้มักจะขายได้ก็เหมือนกระเป๋าแบรนด์เนม
แล้วก็ จะตายเมื่อไหร่ ก็ยัง <laughs> อ่า
แบรนด์เนม exchange
อ่า
อ่ะวันนี้ก็รีวิวบ้านๆไปแล้ว ปิดเลยแล้วกันว่ามีตังก็ซื้อได้ก็แบบใครมีพอจะมีอ่ะซื้อไปเถอะความสุขเล็กๆน้อยๆคือคนเราอ่ะมันไม่รู้ว่าจะได้ใช้ความสุขแบบนี้อีกเมื่อไหร่ แต่ว่าใครไม่มีพยายามว่าเราทำได้ทุกคนแอคเทุกคนทำได้แอคทำได้ทุกคนทำได้ fighting ไอ้เนี้ยเราวันนี้ I am active ต้องไปก่อนแล้วนะแล้วอันนั้นหน้าเราก็จะมีอะไรบ้าบอบ้าบอมานะ ใครติดตามอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะแบรนด์เนมเอ็กเคน
อ่า
<laughs> ขายของอีกแล้ว ไปแล้วสวัสดีครับ
ขับรถโชว์หน่อยค่ะ
ขับรถโชว์หน่อย